ก็สวัสดีครับ พบกับพวกเราครับช่อง Ready to Go นะครับ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ที่ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่ในกรุงเทพนะครับ ซึ่งอยู่ชานเมืองนะครับ อยู่ในโซนของเขตหนองจอกนะครับใกล้ๆที่จะออกไปทางจังหวัดฉะเชิงเทราและทางที่จะไปจังหวัด แปดริ้วอะครับนะครับ ก็ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่น่ามาเยี่ยมชมกันมากครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ full นะครับ ยังไม่ full open แบบเต็มที่ทุกร้านนะครับ ทุก shop ที่เปิดนะครับ ก็ เขาเริ่มจะเปิดในบางร้านแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เขาเริ่มเปิดให้ประชาชนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ มาเดินเล่นนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีค่าเยี่ยมชมนะครับ ไม่เสียค่าผ่านประตูนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเดินมาเที่ยวได้เลย ก็เริ่มเปิดตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็ เห็นนะครับอย่างร้านกินอะไรก็เริ่มจะมีเปิดแล้วนะครับ ร้านอาหารต่างๆ เริ่มจะเปิดขายแล้วในบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินเยี่ยมชมนะครับ ในบางส่วนที่มันเปิดแล้วนะครับ ไปครับ ไปดูกันครับว่า มีอะไรบ้างครับเพื่อนๆ ครับตรงนี้เราก็เดินมาถึงตรงโซนที่เป็นโซนแบบ มีเก้าอี้นั่งครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโซนส่วนกลางนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆที่ซื้อ อาหารตามร้านค้านะครับ แล้วก็มานั่งเล่นชิลๆลงในส่วนกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือก็จะมีเก้าอี้นะครับ ให้เรานั่งเล่นมีไฟสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงสะพานเนี่ยก็จะเป็นมุมอีกหนึ่งมุมที่เราสามารถถ่ายรูปกันได้สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเราเลี้ยวไปนะครับ ตรงกลางนั้นก็จะมีลาน กว้างๆเลยนะครับ จะมีลานกว้างๆให้เพื่อนๆได้เดินลงไปเล่น คิดว่าอนาคตอีกหน่อยน่าจะมีแบบ เป็นลานดนตรีสดอะไรพวกนี้ครับเป็นมินิคอนเสิร์ต
เป็นโซน นั่งเล่นนะครับมีร้านอิสลามด้วยนะครับ นี่เป็นร้านอิสลามด้วยครับ ร้าน เอกเค้กนะครับไข่ร้านเค้กไข่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมุสลิมมาไม่ต้องกลัวครับเรามีร้าน
ตอนนี้เหลือ
สำหรับมุสลิมเราแน่นอนครับเพราะโซนนี้เป็นโซนมุสลิมเรา <laughs> ครับเป็นเค้กเอเค้กครับ
ได้เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนนะครับ
นะ ก็มีหน้าอะไรบ้างครับมีหน้า original มีช็อกโกแลตนะครับมีฝอยทองมีชีส
แล้วก็ของผมเป็นเมนูน้ำอัดกระป๋องครับก็คือชงสดและอัดกระป๋องครับเมนูตามข้างล่างนี้ครับข้างบนเนี่ยครับสวย
อ๋อมีเมนูอาหารเป็นข้าวด้วย
เดียวกับน้องหมูหรือเปล่า
ๆอ๋อจ้ะ
อันนี้ทำไมหมูบอกก็รู้จักเหรอ
หมูบอกว่ามีหมู่บ้านเดียวกันมาเปิดร้าน
อ่าหมู่บ้านหมูใช่ครับ
หมู่บ้านเดียวกันน้องหมู
หมูเป็นน้องผมที่ติดจักรยานด้วยกัน
ที่ขี่จักรยานใช่ไหมคะ
ผมปั่นด้วย
อ๋อ
อ่านี่
ใช่ครับ
<laughs> แต่น้องหมูว่าจะมาอยู่แล้วเนี่ย
น้องหมูบอก น้องหมูบอกอยู่ให้บอกว่าอุดหนุนนะพี่จ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 ครับผม ไว้มีวันหลังนะครับบาง
ครับ เสียดายกินข้าวไปแล้ว
จ้ามันหมดทุกอย่างแล้วครับบาง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดทุกอย่างตั้งแต่บ่าย 2เลยครับแล้วก็เค้กไข่เพิ่งหมดมาสักครู่ครับ
อืม อ๋อครับครับเดี๋ยวเข้ามาอุดหนุนมุสลิมร้านมุสลิมเรานะครับ
เดี๋ยวบางมาดูตอนทำหน่อยครับขอถ่ายดูตอนทำหน่อยน้ำผึ้งมะนาวหนึ่งครับนี่บางมาถ่ายตรงนี้
ไปครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูน้ำผึ้งมะนาวกันครับ
นี่ เนี่ยครับถ่ายตรงนี้ครับ
ได้ได้ได้
จะอัดกระป๋องสดให้ ได้ครับ
ที่ถ่ายเลย
ครับผม
ไปเดี๋ยวดูเมนู
อ่า
อืม
เป็นไงบ้าง
เขย่าหน่อยครับ
เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
เสียดายนี่กินไม่ได้
นะฮะ
อืม
<laughs> เย็นเย็นเย็น
ลองดูโลโก้หน่อยครับโชว์โลโก้หน่อยครับ
ชิมไหม
ของเราเป็นเค้กไข่นะครับเอเค้กเป็นแบรนด์น้ำเอเค้กครับผมื
นี่ไงดูโลโก้โลโก้ เอกเค้กครับ อ ม
ค่ะ
เมนูเอเค้กอยู่ข้างบนนะครับ
นี่ครับโอเคครับ
อร่อยค่ะ
ก็เพื่อนๆมุสลิมแถวนี้ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชิมที่นี่ครับ
ครับผม
อร่อยค่ะแนะนำค่ะ
อร่อยแน่นอนครับอันนี้แนะนำเลยครับอร่อย
อร่อยสะอาดครับผมแล้วก็พอดีผมขายจนป้ายผมหมดจริงๆแล้วโลโก้ผมมันเป็นโลโก้
ครับ
3M ครับใช้ประโยชน์ได้ผมตั้งใจว่าทำให้เพื่อนๆแบบกินแล้วก็เก็บไว้เวลา
อืม
อืม
ฉุกเฉินเอามาตั้งท้ายรถมันจะสะท้อนแสงครับ
ครับใช่ใช่
อืม
แต่ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยครับ
แก้วน่ารักเลยเนาะ
เชื่อมากเลย
ครับ
ถ่ายรูปส่งไปให้น้องหมูหน่อยบอกน้องหมูมาแล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นร้าน ริงโกะนะครับ ก็จะเป็นร้าน เป็นพวกอาหารนะครับ เป็นขนมสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ น่าจะเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นพวกขนมสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยว ไปครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันครับไป โหผมว่าเดี๋ยว ร้านเปิดครบน่าจะสวยมากอะครับ ไปตรงนู้นสิ มีตรงนู้นอีกไป ลมเย็นมากนะครับ พอยิ่งมืดก็ลมเย็นได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไว้ร้านเปิดครบเราจะมากันอีกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้เราลงแบบเป็น ให้เพื่อนๆดูไปก่อนคร่าวๆนะครับ ก็ใครอยากมาดูวิวดูบรรยากาศก็มาก่อนได้นะครับ ครับ ไม่ใช่ ครับ ทุ่ม 15 นาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากันใหม่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแบบให้ร้าน มีครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากันใหม่ครับเพื่อนๆ ว่าวันนี้อันนี้สวยนะรูปนี้สวย
สุดท้ายก็ท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมีรูปสวยๆให้เพื่อนๆได้
นี่เขาได้บรรยากาศ ไปมาตะกะ
ดูกันนะครับ กับบางรูปที่มันมี เปิดบ้างแล้วให้เราได้เริ่มถ่ายรูปกันได้นะครับ ก็มีวิวสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ จริงๆมันก็มีรูปวิวสวยๆพวกวิวภูเขาไฟฟูจินะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายมาพอดีช่วงที่มันคนเยอะเราก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆแวะอย่าลืมเข้ามาแวะชมเข้ามาเที่ยวที่ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับ ที่กรุงเทพเรานี่เองครับ ตรงชายแดนกรุงเทพครับ ก่อนที่จะไปแปดริ้วนะครับ ก็ เข้ามาเยี่ยมชมกันครับ ไม่ไกลครับ นิดเดียวครับจาก กรุงเทพออกมาไม่ไกลนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้ามาและมาถ่ายรูปสวยๆกลับไปนะครับ โอเคครับยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เข้า มากดไลค์กดแชร์ให้กับเพจให้กับทางช่องของพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยว มาถ้ามีร้านเต็ม แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามา รีวิวกันให้อีกหนึ่งทีนะครับ แบบเต็มรูปแบบเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับฮาราจูกุไทยแลนด์ครับ